สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกกระดุมทองนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากนะคะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนี่ค่ะ อ้าออกนะคะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ แปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ นะคะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง <coughs> เส้นสุดท้ายนะคะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ แบบนี้ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ พาดข้ามสี่เส้นนะคะ จับพาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้นมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้นะ จับพาดมานะคะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สาม นี่ค่ะเส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะจับตะแคงด้านนี้ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นค่ะ ดึงไล่ทีละเส้นนะคะดึงไล่มาทีละเส้นเลยนะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งนะ แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะสอดมาแบบนี้ นะคะ ดึงแบบนี้นะไม่ต้องดึงแน่นนะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะก็สอดเข้าไป แบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะพับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดเข้าไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดไปเก็บนะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะต่อมานะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะสอดเข้าไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะทุกเส้นเลยนะคะ สอดไปแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะ นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้แล้วนะ นะคะ ได้แบบนี้เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะจับบิดมาแบบนี้ บิดมาแบบนี้นะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ บิดมานะคะข้ามเส้นนี้มามาสอดรูนี้นะคะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะบิดมานะ แบบนี้ บิดมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะจับบิดมานะสอดไปแบบนี้นะคะทุกเส้นเลยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ดึงนะคะค่อยๆดึงไล่มา เนี่ยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็ดึงนี่ค่ะเปิดเส้นนี้ออกนะ ดึงลงมานะจับขึ้นด้านบนนะคะม้วนลงมาแบบนี้ นี่นะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ ดึงลงมา จับขึ้นด้านบนค่ะม้วนลงมาค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะพับนะคะพับสอดกลับขึ้นด้านบนนะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะจับริบบิ้นนะเปิดออกมาก่อนนะคะแบบนี้ พับริบบิ้นค่ะมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็พับลงมาแบบนี้ นะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดในรูถัดมานี้นะคะ นี่ค่ะบิดลงมาแบบนี้ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับลงมา แล้วก็พับมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลัง สอดเข้าไปในรูนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ดึงลงมา ค่อยๆดึงมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็สอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกระดุมทองนะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ